ยืดตลอดนะก่อนที่จะฝึกหลังนะมันดีมากเลย
โดนเครื่องนี้โดนโดน
โอ้โห
โอ้ยหมด สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Boost Fitness เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาซ้อมหลังนะครับกับพี่ตีก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้โปรแกรมการซ้อมจะเป็น feel ไหนนะครับ จะมีท่าฝึกท่าบริหารเทคนิคต่างๆ ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะครับผม เปิดด้วย T-bar row นะครับ จับแคบ
ทีนี้ไม่มีหญิงชายอะ ทีนี้ไหน บี เจ
วอร์มวอร์มวอร์ม
เวลาเราฝึกหลังอะ การยืดท่านี้เป็นท่าที่ดีมากนะครับเพราะเราใช้ forearm ใช้ข้อต่อเยอะไงการยืดท่านี้ เป็นท่าที่พี่ ยืดตลอดนะก่อนที่จะฝึกหลังนะมันดีมากเลยเพราะเราเคยเจ็บมาเราจะรู้นะครับ
คือต่อให้แบบว่าฝึกหลังอะเราฝึกดีให้ตายใช้หลังหนึ่งไงให้ตายยังไงมันก็เข้า forearm เป็นไม้ที่สองแล้วถูกไหม
ใช่ ใช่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 
เพราะเราเล่นหนักไปแล้ว
ถูกต้อง คือเหมือนบางทีบางไม่บางที หลายอย่างบางทีเราเราเรา warm เงี้ยแล้วเรา connect กับกล้ามเนื้อได้ได้การจัดระเบียบร่างกายเราโอเคแต่พวกกล้ามเนื้อพวกนี้บางทีในส่วนเล็กส่วนน้อยมันไม่ถูกยืดมันไม่ถูก
อ่า
stretch ออก
อ่า
เออฉะนั้นการยืดพวกนี้มันมีผลมากเพราะเราเคยเจ็บมาพี่เคยเจ็บมาก่อนเลยรู้เลยไปหาหมอมาเขาจะบอก
ไม่เอา คือทุกคนอ่ะเวลาเจ็บอ่ะคุณจะจำเออแต่ถ้ายังไม่เจ็บอ่ะฟังพี่เขาไว้มันก็ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องเพราะเราเป็นสายแบบเราเล่นหนักตลอดอยู่แล้วไง
อ่า ครับ
เรา hardcore อยู่แล้วอ่ะมันมันเจ็บได้อยู่แล้วไง มันเลยพวกรายละเอียดพวกนี้มันทำให้เราเพิ่ม performance การฝึกลดการบาดเจ็บลดความเสี่ยงอะไรพวกนี้มันช่วยมาก
ครับ
แล้วมันทำให้เราเข้าเซตการฝึกหนักได้เร็วขึ้น
ครับ เพราะพี่ตีเขาก็เล่นระบบพับเซตเหมือนกันนะครับใช่ไหมพี่พับเซต back off
ใช่ ใช่ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ขายไปถ่าย YouTube พี่ว่าสามสี่ปีแล้วเริ่มระบบนี้ตั้งแต่นั้น
ใช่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  แต่ผมว่ามันดีนะมันทำให้เรารู้น้ำหนักที่แท้จริงว่าเราเล่นได้เท่าไหร่มัน
อืม
warm ขึ้นไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไล่หน่อยมันก็เหมือนพีระมิดแบบนี้
เพราะถ้าวันไหน feel มันไม่มาเราจะรู้เลยว่าเอ้ยวันนี้มันมันมัน
โอ้ยตอน warm ก็รู้แล้วว่าไม่
ใช่ใช่
ตอน warm จะรู้เลย
สังเกตนะ T-bar row พี่ตีจะถ่ายน้ำหนักที่ก้น เพื่อไม่ให้ลงหลังล่าง
ใช่เลย
เพราะท่านี้หลายคนเวลาเล่นน่ะชอบยืนตรงๆแล้วถ่ายน้ำหนักไว้หน้ามันจะไปหลังล่างนะ เออ พี่เนี่ยครับเมื่อกี้พี่ตีเขาบอกว่าเวลาเล่น T-bar row อ่ะถ้าเรา take ขึ้นไปแล้วอ่ะง่ายๆเลยแล้วตัวมันจะทิ่มแสดงว่าตำแหน่งมันผิดให้วางแล้ว take ใหม่ท่าที่ถูกต้องมันจะต้องคือแบบอยู่ที่ตูดอย่างเงี้ย
ถ้าเรา take ไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดตำแหน่งเราวางนะอย่าฝืนเล่น
ขามาหน้านิดนึง แล้วตัวเชิดอกที่น้ำหนักที่ตูดแอบเอออย่างนั้นแหละ เออ งัดตัวขึ้นอีก นั่นแหละแล้วล็อกไปเลย เออสวย ตูดตึงตลอดนะตูดตึงตลอดสวยเบาโอเค โอไหม
ไม่เห็นเบา
ไม่จะโอเคใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกที่แกหนักแล้วแกเล่นไม่ได้เพราะตัวแกมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าตรงนี้แต่ถ้าตรงนี้มันแน่นอ่ะมันจะดึงเข้าอย่างนี้
ไอไอเซตสองใช่ไหม
ท่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ เออ
โอ้ยพอถ้ามันผิดท่าดึงขึ้นแม่งหนักแล้ว
ใช่
มันหนักมันหนักตั้งตอนขึ้นแล้วอ่ะถ้าผิดอ่ะ
ใช่
มันต้องวางเลยมันเล่นฝืนต่อไม่ได้
ใช่
เออ
แต่มันก็จะมีแบบแข็งแรงแล้วยังพอแบบอย่างนี้ได้สักสองทีอ่ะแต่มันไม่ work
ใจมันไม่ได้มันไม่ได้จากเมื่อก่อนประสบการณ์เราอ่ะถ้าเราเล่นผิดสมมติเรา take ขึ้นมาผิดอ่ะแม่งโหลดหลังล่างพอแม่งลงไปจะแทงตีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแม่งจะแบบสั่นอย่างเงี้ยเข้าใจไหมว่า
ใช่แล้วตอนเล่นอ่ะมันจะไม่ได้โฟกัสหลังนะแม่งอยู่ขาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ไม่รู้เลยคือหลังหลังไม่รู้สึกเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยใช่
ไม่รู้สึกเลย
แต่ในกรณีถ้ามีคู่ buddy อ่ะถ้ามันช่วยเรา มันก็ยังพอเล่นได้เออ
เออแต่จริงไม่ควรผิดก็คือวางใหม่
ใช่เพราะว่าถ้าที่มันรู้สึกว่าถ้ามันเป๊ะอ่ะมันจะแน่นมันจะตึกอย่างนี้เลยแล้วมันจะ
ใช่ ใช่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 มันรู้สึกว่ามันดึงง่ายด้วยน้ำหนักที่หนักก็ดึงง่าย
ครับ เดี๋ยวครับเสร็จละ จริงๆนะพี่เวลาแข่งเสร็จ กินมื้อแรกอ่ะมีความสุขชิบหาย
เอางี้ พี่ว่าสุดตอนไหนวะ ตื่นเช้ามาใหม่ไม่แบบเฮียคาร์ดิโอแม่งทำเว้ยไม่เดี๋ยวกูไปกินเลยด้วยใช่ไหมแม่งยังแบบนี้เลย
แต่แต่เราจะคาก่อนนิดนึงแบบเฮ้ยชี้คาหน่อยเว้ยนิดนึงแล้วค่อยไป
เออเออ แต่ความรู้สึกพี่พอตื่นมาวันนะมันจะมีมันจะมีในหัวเลยแบบสิ่งแรกเลยคือ cardio ไม่ได้ทำแล้ววันนี้กูพักกูแบบเอ้ย
เออ เฮ้ยแล้วพี่รู้ป่ะวันนั้นอะที่แข่งอันนี้อันนี้เมาส์หน่อยนะคือวันที่แข่งมันเลิกดึก ไอ้ร้านเบอร์เกอร์ที่ผมจะไปกินแม่งก็ปิด
เออ
ไอ้ที่แม่งปิดหมดเลยแล้ววันนั้นเพลียทั้งคู่เลยทั้งผัวทั้งเมีย
เออ
เฮ้ยไปฟู้ดแลนด์ก็ได้วะ คิดไม่ออกใช่ป่ะพอไปถึงฟู้ดแลนด์เราก็ดูเฮ้ยโต๊ะข้างมันสั่งเป็นแบบ club sandwich อะที่มันแบบเสียบไม้อะ
เวลาเล่นเสียบเสียบไม้นี่เสียบไม้ที่ไม้นี่
ที่ว่าคำแรกอะปาดไว้เหี้ยอร่อยชิบหายนี่ขนาดแบบ basic นะ
เออด้วยเหรอด้วยเหรอ
แม่งแต่ก็ดีพอวันพอวันนั้นอ่ะมันกลายเป็นแบบว่าผมกินเบาเพราะว่ามันไม่ได้
เออเขาไม่ดึกแล้ว
ใช่มันดึกแล้ว
ดึกแล้วดึกแล้ว
feel มันหมดแล้วอ่ะ
ใช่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 
ถ้าแข่งเสร็จสักทุ่มนะวันนั้นอ่ะ
โอ้โห
บรรลัย
ถ้าถ่ายจบเย็นๆนะเมนูเต็มหัวบ้า
Let's go.
บาย
เออวันนี้ขอให้ได้
ดึงลายไหลเลยสัตว์
อะไรวะ
ลายยืดเวลาเล่นหลัง
ไอ้เหี้ย ไม่ถ่ายว่าถ่ายไม่ถ่ายว่า
ถ่ายเหลือพี่ เป็น machine row แต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะ เล่นมุมไหนแต่ผมบอกเลยเครื่องนี้สำคัญสุดคือ การปรับเบาะ สำคัญสุดๆเลยนะครับ แล้วก็หลังง่ายๆเลยเวลาเล่นอ่ะพยายาม ยืดให้สุดเพื่อให้ปีกมันทำงาน แล้วก็แทงให้สุด เชิดอกยืด
นี่ ดู ปบอย
เบอร์อะไรพี่ผม
เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งที่ฉีดฉีดเบอร์หนึ่ง
เนี่ยคือหลายคนเล่นเครื่องนี้ชอบ เข้าใจไหมพอเราตัวเราโน้มมาอย่างเงี้ยศอกมันก็แทงได้ไม่เยอะมันต้อง แน่นๆอย่างเงี้ยแทงไปลึกแล้วลากไปเนี่ยลาก
เอาไว้ ไป มากมาก ทำขึ้น น้องลงมาได้ หลังพี่ไหม คุยป่ะ ได้อยู่ได้อยู่นี่ป่ะ Come on, let's go.
เป็นไงบ้างคะเล่นหลังครั้งแรกหลังจาก diet
โดนแรงตกนิดหน่อย พรุ่งนี้ได้พักแล้ว
พักก่อนเนาะ
แต่ดีครับแข่งเสร็จรอบนี้น้ำหนักขึ้นไม่เยอะมาก ตรอมใจ วัน on stage แปดสิบสี่ ตอนนี้ แปดสิบห้าจุดสาม ก็ healthy phase แล้วนะครับ แล้วก็ยังคุมอาหารเป็น reverse diet อยู่ ก็อาทิตย์หนึ่ง คือแข่งเสร็จอะผม cheat ไปแล้ว หนึ่งมื้อวันนั้น แล้วก็อีกวันหนึ่งมื้อหนึ่งแต่ แต่อีกวันเมื่อวานอ่ะกินซูชิแต่กินเยอะ แล้วก็เดี๋ยว ภายในวันอาทิตย์เนี้ยจะ cheat มื้อหนึ่งคือผมยังโค้ชบอกว่ายัง อาทิตย์หนึ่งยัง cheat ได้ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตารางการกินก็ เพิ่มแคลมานิดเดียวไม่ได้เยอะมาก เพิ่มเป็น carb เข้ามานะครับ เพราะว่าปกติช่วง peak week ผมกิน carb แค่ตอนเช้า แล้วก็ก่อนซ้อม ส่วนวันพักเนี่ยจะมีแค่กิน carb ตอนเช้ามื้อเดียวเลย ส่วนตอนเนี้ย ตาราง reverse diet ก็คือ กิน carb มื้อแรก แล้วก็ กิน carb ก่อนซ้อม แล้วก็ กิน carb หลังซ้อม นะครับ ประมาณนี้ เออ คือวันซ้อมอ่ะกิน carb สี่มื้อ กินทั้งหมดเจ็ด ส่วนวันพักอ่ะ กิน carb สามมื้อ จากทั้งหมดหกเออประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูตารางว่าอาทิตย์หน้า เขาจะปรับขึ้นหรือเปล่านะครับ โก้ ให้ผมล่างไหม chin up แบบมีตัวช่วย โดนเครื่องนี้โดนโดนที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาในทุกที่นะ ผมบอกเลย ยี่ห้ออะไรนะพี่เนี้ย
ไซเบก
โคตรโดน
ไอซิชินใช่
เพราะว่าพอมันเป็นที่เหยียบตรง ตัวเรามันจะแบบเสยขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนที่แบบเป็นเข่า
ไม่เพราะว่ามันไม่เหมือนเพราะว่าไอ้ตัวเข่ามันขยับไม่ได้
อ่า
สมมติใครลองสังเกตถ้าตัวเข่าเข้าไปปั๊บอะ มันจะขยับไม่ได้นะไอ้เนี่ยมันยังสมมติเราแค่ขยับปลายตีนนะมันก็ทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าคือ
อ่า อ่าอ่า
มันให้ตัวได้มากกว่า
ครับ
เออถ้าสมมติกรณีที่เรายืนผิดตำแหน่งเราขึ้นไปนะแต่นั่นเหมือนกับที่พอเข่าอย่างเงี้ย
อ่า ใช่แล้วมันก็ดึ๊บดึ๊บอะไรแม่งเออ
เพียง มันให้ตัวได้ดีกว่า ใครเนี่ยสังเกตอย่างอย่างที่ว่าชัดเจนเลยคือ ตอนนี้พวก back squat free weight back squat อะจะไม่มีแล้ว
ครับ อ่า
ตอนนี้นักกีฬาส่วนใหญ่ถ้าเล่นขาจะขิงกันเรื่อง hack squat
อ่าอ่า
hack อะสังเกตว่า hack นี่เป็นตัวที่แบบวัดกันเลยว่าใครเก๋าไม่เก๋า
ใช่ อ่า
จะใส่กันเยอะแล้วแบบฟอร์มสวยลงสุดอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าเป็นสมัยก่อนโอสกูมันจะแบบพวกยุครอนนี่โคแมนอะมันจะเป็น back squat free weight เยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
สมัยนี้สังเกตไม่มีเลยนะมันจะเหมือนว่าแต่ละท่าเอ็กซ์ไซส์มันจะเอาไว้ขิงกันอะ
อ่า
พวกโปรอะว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเล่นตัวนี้แล้วใส่กันเยอะมันจะรู้ว่าเฮ้ยเฮียมุมนี้เล่นยาก
ใช่
อะไรเงี้ย
แต่พอเดี๋ยวนี้พอเราเล่นหนักๆอ่ะ พอเราอายุเยอะมันปวดหลังล่างบางทีอ่ะขนาดฟอร์มเราเป๊ะแล้วนะเออ
เออเออ ตามจริงพูดถึงพูดถึงขา hack squat อะใส่เบรก พูดว่าแม่งเล่นจริงอ่ะแม่งหนักกว่าแม่งหนักกว่า back squat อีกนะ
หนักกว่าใช่
มันไม่ให้ตัวด้วยองศามันด้วยบางทีนะ
แต่ความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้าผมเล่น free weight อ่ะ อย่างน้อยๆอ่ะต้องมีคนมาอยู่ข้างหลังให้มันอุ่นใจหน่อย
เออ เออแค่เดินออกจาก
เออ
rack มาก็ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
กูสั่นแล้วหนักๆอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ โคตรโดน ต่อไปเป็น high row แต่เป็น แบบเป็น stack โคตรโดนแล้วครับช่วงนี้แนะนำเลย โอวิงวิง carb หมดแล้ว ทีนี้หิว หิว จริงอะคือมาที่เนี่ยครบเลยครับผมบอกเลยที่จอดรถที่ล้างรถ นะครับร้านอาหาร แล้วเราสามารถให้พ่อครัวเขา custom ได้สมมติว่าคุณเป็นคนที่แบบเป๊ะๆอ่าเราอาจจะต้องการ ข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไก่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมผักห้าสิบอย่างเงี้ยโอเคเลย เราก็จะปรุงแบบจีนแล้วอร่อย
โอ้โห โอ้โหเบา เฮ้ยเบาจริง โอ้ โอ้
อ่า
สิบ เน้นๆความสวย
โอ้ยหมด ท่าสุดท้ายแล้วครับไหล่หลัง เล่น reverse pec deck นะครับ
แต่เรานั่งเบอร์สามนะแต่ตัวนี้พี่ชอบนั่งสูงกว่าส่วนตัวพี่อะ ตัวนี้พี่ชอบเล่นแบบให้เบาะสูงกว่าแล้วก็มันแขนเรา ทิ่มลงสลับ
ขอทิ่มลงหน่อย
เออ
หัวตรงกลาง center
สู้มาได้ไหม ใช่เหมือนกันนะใช่เหมือนกันเลยโอลิมเปียไหม
คนขวาเหลือง
อืม ที่แห้งออกมา ยืนกลางคือคนชนะที่หนึ่งที่สอง เอาเลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการซ้อมกับพี่ตี๋ตี๋นะครับก็ เทคนิคความรู้ต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับลองเอาไปปรับไปใช้กันนะครับแล้วก็ผมว่าได้อะไรไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนใครนะครับที่ อยากที่จะเทรนส่วนตัวกับ huakhai นะครับหรือว่าอยู่ไกล อยากเทรนออนไลน์นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงทุกเพศทุกวัยนะครับอยากมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นอยากเพิ่มกล้ามเนื้ออยากลดไขมันนะครับสามารถทัก ไลน์ แอดมาได้นะครับ ไลน์ แอท aloha bkk นะครับส่วนสินค้านะครับ Almond Butter วิตามินเม็ดฟูนะครับก็สามารถสั่งกันได้นะครับตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของ Aloha นะครับมีขายที่ Muscle Factory พัทยาแล้วนะครับก็ใครที่อยู่แถวๆนั้นนะครับสามารถไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าของ Aloha กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนสนับสนุน huakhai มาโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับใครที่ชอบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันครับสวัสดีครับ